พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พาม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 พะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพาม
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
แล้วสำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม Diner Delights นะ <coughs> เกมใหม่ค่าย พีจี นะวันนี้เราเอาทุนมา 300 บาท มา เราเริ่ม bet ที่ 4 บาทสุดเดิมเลย กดเทอร์โบ โอเค ลุยเลย วันนี้เราจะเอาออกไปเท่าไหร่ เกมใหม่นะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไม่รู้มันเล่นยังไง อ๋อ หลายๆ อ๋อ เกมเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยใช่ไหม พูดถึงก็ โอ้ ใช่ เกมเหมือนกันเลยนี่ ว้าว 1 2 4ช็อตแรก ต่อเลย เอ๊ะโอ้ย 4 ตัวเข้าเลย เอาลุย อันนี้มันจะเก็บตัวคูณด้วยปะล่ะ ค้างอ่ะ อ๋อ ฮะ ฮะนะ เฮ้ย ฮัลโหล โอ้โห ขนลุกเลย ไหลแบบไม่หยุดขนาดนี้ <coughs> เฮ้ย สองหมุน สั่นขนาดนี้ ไหลนอกจะดีกว่าไหมเนี่ยพี่ท่าน 8 บาท จ่ายไม่แพงเลยนะ จ่ายถูกถูกไป bet 7เลยแล้วกัน อันนี้มันต้อง bet สูง ถึงจะจ่ายคุ้ม อ๋อ เข้าอีกแล้ว 3 ตัว 2 หมุนผ่านไป แฮมเบอร์เกอร์ป่ะ ถามจริง ว้าว ว้าว สีน้ำเงินน่ะ 117 จะไอแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห 3 4 5 6 อ๋อ มันต้อง 7 อันนะ สีน้ำเงินเนี่ย Holy shit เฮ้ย โอ้โห ถ้วยกาแฟ ยังไงอยู่เนี่ย เข้าอีกแล้วโอ้ยเกมมันเข้าไม่ยากนะแต่เข้าแล้วมันไม่ค่อยจ่ายเนี่ย นี่นะสิปัญหาโอ้ย เอ้ย3หมุนแล้วนะ โอ้ กูถามจริง อ๋อ อะไรกันล่ะครับเนี่ย ทำไมทุกทีเลยว่าช็อตเดียวหยุดช็อตเดียวหยุด ไม่เข้าใจ ฮะ หมุนสุดท้าย รู้อยู่แล้วแหละมันช็อตเดียวหยุด ไม่ได้คุ้มเลยวะ แบบยี่เลย ไป เอ้ย เข้าเลยเหรอมา ไอ้ยา ตัวคูณล่ะ ไม่มีเอามี2ยังไงต่อสิ <coughs> โอ้โหสเต็ก 1 2 3 4 5 6 7มันต้อง8ตัวเลยเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหต้อง8ตัวจริงๆว่ะ ตัวคูณล่ะ โอ้โหก้อนโตครั้งแรก558เอา มา สลัด โอ้ยการโตรอบ2 550อ่ะ มา1 เหลือ3หมุน เฮ้ย อย่านิ่งสิลูก โอ้โห ยังไง แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ สวย สเต็ก มีอะไรอีกอะไม่รู้แล้ว14ไอ้งา2884วิเอาเรื่องมันต้องไหลอะมันต้องไหล ของเนี้ยมันต้องไหล โอเคช็อตนี้สวยเอาเพิ่ม bet เลยนะกับเพิ่มไปอีกหน่อยเป็น40โอ้ยเข้าแล้ว โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว ยังไงยังไง ยังไงเอาเลย อ๋อ2ตัวก็เพิ่มว้าว เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บ โอ้คูณลงมาอีกไหม โอ้โห2 4 6 7ขาดตัว โอ้ย เฮ้ย เราคูณลงมาเยอะเลยเซ่ คูณ4 2หมุน <coughs> หมุนสุดท้ายโอ้ ไม่ work ไม่ work ไม่ ยังไงดี Holy shit 8 บาท ขนลุก แซนด์วิชป่ะ กาแฟป่ะ กาแฟเนี่ย โอ้ คูณ10แบบนี้ Holy shit อ้าวเข้าเลยหมุนทีเข้าเลย ขนลุก เอาละ let's go มารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายนะ จะแน่นแค่ไหน โอ้นิ่งขนาดนี้พี่ท่านฮัลโหล What เฮ้ย โอ้ หมดคำสีวาว อ้าวบวก5หมุน เออ คูณ7ไปต่อ ไหลหน่อยแน่ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยกาแฟเนี่ย ขอไหลแน่นๆหน่อยแน่เฮ้ย โอ้โหสั่นอะไรขนาดนี้ เฮ้ย หมุนสุดท้าย ขนลุก ขนลุกโอเคเกมใหม่นะก็ได้อยู่นะ เอาทุนมา300ก็กำไร 7,000 นิดๆนะ เล็กน้อยถึงปานกลางโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ